ตอนเช้ามื้อนี้ได้มีการจ้างวานเนาะจ้างวานจ้างวานพี่น้องมื้อนี้มาเอาตัดต้นพร้าวได้มื้อนี้อยู่เรียนบ้านป่าทองคำพาชมบ้านผู้ขาดแล้วอันนี้ นี่ภาพบรรยากาศเขาเจ้ากำลังตัดเลยพูไทยคำค่าไทยคำค่ามาสิมาบักกกพร้าวได้มื้อนี้ผู้ใหญ่แก้วผู้ใหญ่แก้วเพิ่นพาทีมงานเพิ่นได้เพิ่นสิมาเอาต้นพร้าวต้นพร้าวมื้อนี้ผู้ใหญ่แก้วได้ผู้จ้างวานมาผู้ใหญ่แก้วเพิ่นเพิ่นจะได้กกพร้าวเนาะเพิ่นจะได้กกพร้าวก็เลยให้เพิ่นนี่ก็สิมีการเอาพร้าวโยนลงมาซะก่อนนะพี่น้องเอ้ยมะพร้าวโยนลงมาแล้วก็ตัดง่าลงแล้วก็สิบักสิบักนี่สิบักกกพร้าวบริเวณบ้านป่าทองคำพาส้มนี่แหละมื้อนี้ผู้ข้าว่าสิไปถ่ายคลิปอยู่ได้มื้อนี้แต่ว่ายังบ่ได้ไป อันพี่น้องมาใหญ่กกพร้าวก็เลย มีการบักกกพร้าวนี่ก็เรือเครื่องเรือเครื่องเตรียมพร้อมสิบักนะสิบักนี่เรือเครื่องกันในเฮือนนี่ละของผู้ข้านี่ละนี่ลุงตาพาเข้าเพิ่นอยากได้กกพร้าวเลยเอาภาพกกพร้าวมาให้เบิ่งได้มื้อนี้กกพร้าวคนก็ทีมงานของท่านผู้ใหญ่แก้วเพิ่นนะนี่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นนี่ซี่อยู่ที่สั่งสั่งงานสั่งงานเพิ่นซื้อว่าได้ก็คู่คู่ขึ้นนะลุงแก้ว
รู้จัก
เราเป็นคนบ้านใดก็
ขอนขอนซื้อขอน
คอนบอก
หันเลย
เคยเคยคำค่าเคยคำค่านี่เนาะเราเคยคำค่าเคยคำค่าโอ้วันนี้เพิ่นได้มา
ไว้งอนหัน เออ ขึ้นต้นพร้าว
ขึ้นมะพร้าวแล้วขึ้นมะพร้าวแล้วก็สิบักได้มื้อนี้
เพราะว่ามันทับเรา
นี่นะภาพตอนเช้ามันมะพร้าวมันหล่นใส่หลังคาพี่น้องเอ้ยมันหลายเทื่อละ
รู้
สังกะสีก็รู้หลายเทื่อละมื้อนี้ก็เลยเอาต้นมะพร้าวมะพร้าวนี่ให้ลุงแก้วเพิ่นสิเอามือเอายอดมือเอาเพิ่นเอามะพร้าวหอมได้พี่น้องมะพร้าวหอมได้นี่
เอาให้เมีย
มะพร้าวหอมได้ครับจะเป็นละมันทับแต่หลังเล้าอยู่เรื่อยเด้อนี่ก็เลยมื้อนี้มีการผู้ใหญ่เพิ่นมีการจ้างวานทีมงานเพิ่นได้มาบักมาบักมาบัก
มันไม่มีน้ำ
ก็บ่เอายอดมันลงแล้ว
นี่แหละภาพเหตุการณ์ตอนเช้า
คนเนาะ
มื้อนี้ผู้ข้าปานคำพาชมเอาภาพบรรยากาศตอนเช้าได้